เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใครHearts of Iron IV mod Kaiserreich นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเป็นจักรวรรดิญี่ปุ่นเนาะ ก็ มาเล่นกันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกที่ผมจะทำก็เป็นการรวบทหารก่อนนะฮะ แล้วก็ รวบทหาร ก่อน เพราะว่าผมต้องการรวบไว้ก่อน เพราะว่าจะรู้ว่ามีทหารอะไรบ้าง แล้วก็ต้องมาอัพตรงนี้ครับผม พวกโฟกัสไม่ใช่โฟกัสต่างๆ พวก อุตสาหกรรม นะครับ เพราะว่าทำให้ประเทศเราแข็งแกร่งขึ้นเนาะ ก็ มาดูก่อนว่าญี่ปุ่นเนี่ย เราจะเล่นอะไรบ้าง โฟกัสยังอัพไม่ได้นะครับผม เพราะผมจะอัพนี่ก่อนแล้วกัน เป็นการทบทวนนโยบายป้องกันจักรพรรดินะครับ มาตอนนี้ก็ต้องดูทหารก่อนนะครับว่าผมจะสร้างทหารอะไรดีเอ่ย ดูแลว่าผมจะรถถังมาตั้ง5คัน แล้วก็เอางี้ ทหารมันเยอะมากนะ ก็เอามาก่อนก็ได้ครับ เอามาสัก18กองเนาะ แล้วก็พวกตรงนี้ก็จากนี้พอ แล้วก็อันนี้ คือมันก็จำเป็นนะฮะในการผลิตเนาะ ก็เลยต้องเอามันเยอะหน่อย ส่วนยางผมซื้อกับไทยก็ได้ นี่ โครงสร้างพื้นฐานก็จำเป็นนะฮะ ตอนนี้สัก3โรง สัก 6โรงเนาะ แล้วก็โรงงานอาวุธประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ก็ เป็น100ไปเลยก็ได้ ตรงนี้ควรจะสร้างเพิ่ม สร้างเพิ่ม สร้างเพิ่มสัก2 สัก2 โอเค แค่นี้แหละครับ ส่วนวิทยาศาสตร์เหรอ ไว้ก่อน ก็ ต้องมาจำ ก็ตอนนี้ก็ต้องอันนี้ก่อน อำนาจทางการเมืองเนาะ แล้วก็ดูก่อนว่าทหารเนี่ย ไม่ดีกว่า แต่ผมจะยุบตรงนี้ออก ผมจะนี่คัดแยกทหารเป็นจำพวกนะครับผม เพราะว่าจะได้ ไม่แย่เกินไป ตอนนี้ต้องหาว่าเรามีทหารราบเท่าไหร่ก่อนดีกว่า อันนี้ไม่เอา ทหารนี้ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เอาแค่นี้ มันจะมี24กองพลได้ 23 ที่เหลือก็ อันนี้ออก เอาออกไป ทหารม้า อันนี้คือ นี่ก็เป็นทหารราบปกติเนาะ ไอ้ตรงนี้3กอง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้ ไม่เป็นไร เอามาก่อน ส่วนตรงนี้ก็ สร้าง โอเค เอาใครมาดีเอ่ยเนี่ย อันนี้แล้วกัน แล้วตรงนี้ก็ต้องการนี่ไงพอดีเลย เดี๋ยวต้องส่งทหารไป ขุดเกาะขุดเลาะตรงนี้ก่อน นี่ควรจะสร้างกำแพงทุกคนสร้างอย่างนี้ไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็ คนนี้ แบบนี้ก็เอาคนนี้แทน แล้วก็เอาพวกเขาเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เหรอ โอเคไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร ผมว่าย้ายมาตรงนี้เลยดีกว่าทหารเรา โอเคแล้วให้พวกเขาไปทำการอยู่ตรงนี้แหละ ต้องดูก่อนว่าตอนนี้เราสามารถอัพอะไรได้บ้าง โอเค เอาไว้ก่อนตรงนั้น ตรงนี้อัพโฟกัสไม่ได้เนาะ สงครามระยะสั้นหลักนิยมสงครามระยะสั้น เอาอันไหนดีเอานี้แล้วกันเพราะว่าเราต้องนี่เนาะ ยาวๆเลย ระยะสั้นเราแบบแป๊บเดียวจบก็จริงอะแต่ไม่ใช่บิ๊กคริสไง เอาอันนี้กัน เดี๋ยวกวางตรงไหนนี่ เฮ้ยตรงนี้กำแพงนี่ไงยังสวยอะ สันติสัญญาตรงนี้ขอดูกำแพงหน่อย ได้ อ๋อกำแพง ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ต้องเอาเป็นกำแพงลากจากตรงนี้ ไปตรงนี้มีแตกด้วย ขึ้นเยอะมากเกินไปแล้ว แล้วก็เอามาล้อมเมืองหลวง ไว้อ๋อนี่ไง สร้างกันพวกข้างบนนั่นแหละครับ นี่ก็มีสงครามกันยาวๆเลย มีโฟกัสอัปเสร็จแล้วยัง จะเสร็จแล้วหนึ่งสวย โอเค โฟกัสยังอัพไม่ได้เนาะ เรือก็สำคัญอะเอาเรือมาเอานี่กันอ่ะ เอาพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ เอาไหนดี สงครามระยะสั้น ทางรถไฟก่อนขอดูทางรถไฟก่อนว่ามีอะไรขาดหรือเปล่า ไม่ขาด แต่ supply ตรงนี้ควรจะมี ก็เข้าใจอยู่ว่าอาจจะเยอะเกินไปนั่นแหละ แต่ก็จำเป็นนะ โอเค มันเยอะจังละก๊กมินตั๋งอยู่ไหน ต้องหาก่อน ช่างมาเถอะ อัพตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะโฟกัส แล้วก็ โอเค ส่วนกองทัพเรือเหรอ เอาไว้ก่อน ต้องมาดูกันว่า อันนี้เอาอะไรดีเอ่ย ความเร็วการวิจัยอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมทรัพยากร วิสุยโรงทหารพลเรือน เพิ่มทรัพยากร เอานี้กัน ทหาร 89 กองเลยเราสร้างได้น้อยมาก เราสร้างได้น้อยมากเลยนะ อ่ะ อัพไปก่อน โฟกัสตรงเนี้ย ค่อนข้างสำคัญ เราจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ก็สายกษัตริย์ โอเค ถึงก็ปกติดี โอ้ย เสียชีวิตเฉยเลย ทหาร manpower เรามีเยอะมาก เราขาดอะไรเอ่ย อุปกรณ์สนับสนุนขาดตรงนี้แน่เลย มา เสร็จแล้วเอางี้ต่อ โอเค พระราชบัญญัติความมั่นคงแห่งชาติ ก็เอาสงครามกระจาย ตอนนี้ก็เปลี่ยนโฟกัสมาให้แล้วนะครับผมเป็น เราจะเลือกพระราชบัญญัติความมั่นคงแห่งชาติ หรือว่าเราจะเลือกประชาชาตินิยมก็คือ รัฐธรรมนูญป้องกันก็คือปกป้องตามรัฐบาลรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นประชาธิปไตยเนาะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ไปไอ้นี่ครับ ประชาชาตินิยม ผมเลือกยากนี่สิ ผมไม่รู้จะเลือกอะไรดี ประชาชาตินิยมน่าจะเป็นอันนี้มั้งครับ ก็คือถ้าผมไปรัฐธรรมนูญอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าแบบยังไงดีอ่ะ ผมต้องอ่านก่อนนะฮะ ประชาธิปไตย ก็สงครามเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้นะฮะ ผมขอ ดูก่อนว่าควรเอาอะไรไงดี เอาประชาธิปไตยกันครับผม โอเค อยากเล่นญี่ปุ่นสายใหม่ๆดูนะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ อัพต่อไปแล้วกันนะผมเป็นโฟกัสเนาะ ประชาธิปไตยแบบ มันแทบจะไม่รอดแล้วนะประชาธิปไตยแบบนี้ ฟานซิสเฉยเลย ประชาธิปไตยแบบนี้ เป็นกลางโทษทีครับผม เดี๋ยวหาประชาธิปไตยแบบเนี้ยฮะ โอเค แล้วก็อัพตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นสายอะไรเอ่ย เป็นประชาชาตินิยมนะพวกชาตินิยม แล้วก็ต้องดูก่อนว่า นี่ก็ประชาธิปไตยครับ ประชาธิปไตยอนุรักษ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อนุรักษ์ประชาธิปไตยครับผม โอเค เอ้า มีคนไปแล้วหนึ่งคนเฉยเลย จากนั้นนะ แผนสงครามกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น อยากดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าจะเฮ้ย เยอะจังเลยอ่ะ อุตสาหกรรม ต้องมีโรงอาหารว่างั้นนะโรงทหารมากกว่า 21 นะครับ ซึ่งผมกำลังจะสร้างอยู่ ตรงไหนสร้างเร็วบ้างเนี่ย แทบไม่มีอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ โอ้รอแป๊บ ตรงนี้ก็ได้ โอเค สร้างเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ เพิ่มทหารมาได้แล้ว 6 กอง บ้ง ตรงนี้เนาะ เอาเป็นอะไรดีอ่ะ อันนี้คือขาดยุทธปัจจัย เอาไปนี่กัน นี่ฮะ ก็ ตรงนี้กองนี้ก็ กองนี้ขอเปลี่ยนกัน ไม่มีของอีก ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน อาหารม้าเราก็ เนาะ ปกติดี มาเอาโฟกัสตรงนี้ก่อน เอาเป็น ฟื้นตัว จัดการองค์กร ส่วนตรงนี้ก็ลบไปกองโจรไป ไว้หน่อย ได้วิทยุแล้ว เอานี้ต่อ เรือก็สร้างได้แล้ว เป็นเรือนี่กัน กรีซเข้าฝ่ายอะไรเอ่ย กรีซ โอ้ ดูสึกว่าจะมีคน จะมีอันนี้โดนลุมนะฮะ 27 กอง 6.6 มีน้อย อันนี้มีเยอะ แต่ว่าโดนลุมก็ยังไงก็โดน ยังไงก็แพ้ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว อ่ะ เราคำนวณตรงนี้อัพได้ละ เราจะเป็นญี่ปุ่นประชาธิปไตยนะครับผม ตรงนี้เอาเป็น อันนี้ไป แล้วก็ โรงงาน โอเค อันนี้คือสหภาพ ประชาธิปไตยสังคมนิยมก็ประชาธิปไตยฟาสซิสต์แล้วฮะ เอานี้ก่อน โอเค อัพไปยาวๆ มันต้องพัฒนายาวๆเลยตรงนี้ มี21กอง ญี่ปุ่นเปลี่ยนธงแล้วเนี่ย ถ้าจะใช่ โอเค ง่ายๆก็คือถ้าผมเปลี่ยนปุ๊บ เขาก็จะรักผมกันมากขึ้นยกเว้นเขารักกันอยู่แล้วนี่หว่า ยูเครนไปฝ่ายนี้แล้ว ลงเพิ่ม เนี่ยเขาจะรักผมมากขึ้นนะผมประชาธิปไตย คล้ายๆอุดมการณ์เดียวกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ ทหารก็เรื่อยๆ โอ้ ง่ายๆคือผมเอาโฟกัสยาวๆครับ ไปฟรานซิสก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ต้องดูพื้นที่ก่อนนะครับ ดูทหารก่อนว่าเราผลิตทหารถึงไหนแล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก็ตรงนี้ค่อนข้างเละนะฮะ เขาตีกัน เขาตีกันค่อนข้างเละ นั่นไงผมว่าแล้ว ตรงนี้สุดท้ายก็ต้องเปิดทางมันอยู่ดี โดนลุมกินโต๊ะครับผม โอเค อัพไปเรื่อยๆฮะ โฟกัส มาเท่าไหร่ก็อัพให้หมด อันนี้แล้วกัน ส่วน ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย ต้องดูก่อนว่าตรงนี้สร้างที่ไหนได้อีกบ้าง สร้างตรงนี้ได้ เอามา สวยงามมาก ไปชวนเชื่อ แล้วก็ขยายตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้ทหารราบ ตรงนี้เหรอ เอาเป็น อะไรดีเอ่ย ได้นำหนุน นี่นำหนุนนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็พัฒนาชนบท นะครับผมต้องพัฒนา ส่วนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเหรอ ก่อสร้างโรงทหารอย่างนั้นเหรอ ได้ โรงงานพลเรือนก็เยอะอยู่ เดี๋ยวบอกก็สร้างไป ส่วนมาดูเรือกันก่อนดีกว่า เรือค่อนข้างเยอะ เป็นเรือ ที่ค่าเสียส่วนใหญ่ ก็เลือก ให้หมดนะ โอเค จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรือพวกเดียวกันทั้งหมดเลย ต <coughs> รงนี้เสร็จแล้ว อัพตรงนี้ต่อ ไปประนีประนอมฮะ ส่วนเรือเนี่ย ตรงนี้เป็นเรือพิฆาตเนาะ อ่ะ ไอ้ตรงนี้ โอเค นี่ก็เป็นเรือพิฆาตส่วนใหญ่ ส่วนพลเอกก็ จะเป็นอันนี้ ตรงนี้ไว้ปล้นนะ เอาไว้ปล้นเหรอ นี่แล้วกัน โอเค เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แตกเป็นฝ่ายซะแล้ว โอเค โอเค มีนิวอิงแลนด์ด้วยแฮะ ตรงนี้เล็กมากเลยอะ มันค่อนข้างใหญ่ ตรงนี้ไม่รู้ชนะหรือเปล่า ถ้านี้ชนะก็แอบเสียวอยู่ อันนี้ยังเป็นฝ่ายแคนาดานะฮะ ประชาธิปไตย ไม่ต้องห่วง ผมก็ประชาธิปไตยเหมือนกัน ประชาธิปไตยเสรีด้วย รัสเซียเปลี่ยนเหรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยว มองโกมีสิทธิ์ไปไอ้นี่นะครับเนี่ย ไปไอ้เจ้าเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เป็นไอ้นี่ อนุรักษ์ประชาธิปไตยสังคม ก็ไอ้นี่ฮะ มองโกเลียมีโอกาสที่จะเป็นนี่ได้ครับ เป็นจักรวรรดินิยม ตรงนี้เหรอ ทหารโรงงานมีเท่าไหร่จะดูโรงงานอาหารก่อนว่าผมมีเท่าไหร่ 21 ลงแล้วนะครับผม ก็ มีโอกาสจะเป็นไอ้นี่เนาะ สังคมนิ จักรวรรดินิยมเนาะ ตอนนี้ก็ ทหารสร้างมาได้เยอะแล้ว เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า เอา อันนี้เหรอ อันนี้เปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้ดิ ความสนับสนุนเราไม่มีด้วยเนี่ยนะ ค่อนข้างจะแย่ เอานี้ก่อน โอเค เรือมันผลิตหายตลอดเลย แล้วมันก็จะเสียโอกาสอย่างนี้ไปนี่แหละ ผมว่าผมควรยกเลิกเรือก่อน เรือลาดตระเวนตอร์ปิโด ยังขาดอะไรเอ่ย ขาดป้อมปืน โอเคเสร็จแล้ว สร้างได้แล้วนี่ เอามา แล้วก็เอาเป็นขบวนเรือมาด้วยสัก ประมาณนี้5ลำก็พอแล้ว โอ้ยดูเหมือนว่าผมจะลืมไอ้นี่นะฮะ เรือหนักปรับปรุงนี่ไง โอเค เอานี้กัน ก็ ดูทหารเสร็จแล้วก็ตรงนี้ผมก็ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเลยตรงนี้ เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ค่ะอุปกรณ์สนับสนุน ขาดซะเยอะเลย ไปกดต่อไป เศรษฐกิจตรงนี้ก็เอาไป เฮ้ยลืมเลือกโฟกัสโอ้โห เสียดายนะเสียดายนะ โอเค แล้วก็อัพตรงนี้ต้องการ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนสร้างก็สร้างช้า ซึ่งมันเป็นผลเสียแน่นอนแบบนี้ โอเค ก็มีโรงอาหารมากกว่า21แล้วนี่ไง ขอสักโรงนึงก็ได้ มีเท่าไหร่แล้วโรงอาหาร กฎหมายรักษาสันติภาพ เราถึง9ที่สุดแล้วกัน <coughs> พัฒนาตรงนี้ต่อ ทำการอัพเจ้าตรงนี้เนี่ย ได้ยัง ได้แล้ว เสร็จแล้วด้วย นาวิกปล่อยไว้ เอารวมๆกันไป โอเคตรงนี้ขาดทรัพยากรเหรอขาดอะไรขาดอาหารนะ ตรงนี้เราไม่มีตรงนี้เนาะ มีสงครามเหมือนเดิม ก็ปล่อยเข้าไปอย่างที่เป็นแล้วกัน ตรงนี้ก็ฝึก ต่อไป นี่ควรฝึกด้วย เพราะว่าเราจะได้แบบ อันนี้เนาะ มีนี่ใหญ่ๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประสบการณ์ โอ้ยลากยาวเลยนี่กำแพง โอ้โห นี่มานี่แหละยาวมาก อุตสาหกรรมสงครามอัพไป หน่วยซ่อมบำรุงกับปืนใหญ่ส่วนสงครามมันก็สดีตังบกเหรอ หน่วยซ่อมบำรุง โอเค อัพนี่ก่อน โฟกัส โฟกัส อัพอันนี้ไปก่อน อัพไป อัพ โอเค ส่วนตรงนี้ งานพลเรือน มันมีเยอะแล้วนี่ โรงงานพลเรือน โรงกลั่น ทหาร อันนี้แล้วกัน ความเร็วการก่อสร้างอะไรพวกนี้เนาะ โรงงาน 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 โรงงานสรรพาวุธมา ปืนใหญ่ แล้วก็ อ่ะ ประมาณนี้พอแล้วกันครับผม ก็ตรงนี้ต้องไปอัพ ซ่อมแซม ถ้าจะเอาโฟกัสได้เนี่ย เราต้องอัพโฟกัสซ่อมแซมก่อน วิทยุ แล้วก็หน่วยส่งกำลังบำรุงอ่ะ ปืนใหญ่กับปืนใหญ่สนามยุทธ คือปืนไหนก่อนยุทธอะไรวะ อ่ะ ปืนใหญ่ นี่ไง เดี๋ยวตรงนี้จะแบ่งมาอัพเป็นปืนแล้วกัน จะได้ทันสมัยเหมือนเขาอ่ะ โอ้ย โอเค ปล่อยไว้ก่อน โอ้ย เอานานเลย เอาโฟกัสก่อนก็ได้ เอาอัพตามแผนไป ก็ตรงนี้เหรอ ได้ ไม่ต้องมีเรื่องกันดีสุดแล้ว ถึงอาจจะสู้ไหวก็จริงอ่ะ อันนี้อัพปืน ทางบกใช้อันไหนดีเอ่ย อันนี้เป็น เอาไม่อ่ะ ไม่ยอมเว้ย อันนี้มีคลิก ปืนใหญ่ ปืนที่แผนที่ดี ยิงอย่างรุนแรง อ่ะ ญี่ปุ่นใส่กันมา แปลกใหม่ ทหาร อันนี้เหรอ เป็นโจมตีปืนใหญ่กับ ทหาร อันนี้ยานเกาะ ใจเย็น ยานเกาะทหารราบ โอเค นี่แหละ ประมาณนั้น ต้องการปืน แล้วก็หน่วยส่งกำลังบำรุง ดูเหมือนจะอัพผิดนะ อ่ะ เปลี่ยน มีการประกาศเอกราชเกิดขึ้น อ้าว ตรงนี้ก็มีการปลดแอกออกมาเหรอ มันก็เท่ากับว่าไอ้ตรงเนี้ยอ่อนแอ นี่ไง แต่เนี้ยไม่อ่อน เสร็จแล้ว โรงงานถ่านหินก็เสร็จแล้ว อัพเพิ่มอีก ปืนใหญ่เหรอ ต้องดูกันว่าตอนนี้เราต้องการอะไรครับผม เอาเนี่ยเสร็จแล้วอันนี้หนึ่ง อุตสาหกรรมมีโรงหารมากกว่า26ไม่เป็นไร อันนี้ปืนใหญ่ใกล้ได้ละ ก็อันนี้เนาะ Japan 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 โอเค ประมาณนี้ โอเค ต้องถามว่าเราจะสนับสนุนใคร ผมว่า แนวร่วมนี่แหละ เอ้ยเขามีกองกำลังเยอะ แต่มันน้อยโอ้โหเยอะแหละเยอะก็ได้ เอาหน้านิดหน่อยเอง ชั้นยามาโตะไม่มีแฮะ งั้นผมควรจะอัพจะพลขึ้นบกอ่ะโอ้โห เอาเครื่องบินขึ้นมาก่อนก็ได้ ตรงนี้ อันนี้ปิดไปเลย ส่วนตรงนี้ ผมเอ้ยลืมอัพโฟกัสโอ้โหซวยเลย โอเค จะอัพตรงไหนดีอันนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ ก็ตรงนี้ อัพตรงนี้ต่อไป แล้วผมก็จะ อันนี้เหรอเอาเป็น จะจัดการอาหารไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ประสบการณ์ ประสบการณ์เราฝึกได้อยู่แล้วดิ ความเร็วของคนโจมตีแผน วางแผนมา โจมตีผมว่าเราโจมตีกันแรงกันแล้วครับแต่วางแผนนี่แหละ โอเค ตรงนี้สนามเสร็จแล้วก็ ตกรุ่นเก่าฝาไป ยังไงมันก็มีปืนเยอะอยู่แล้วอะยังไงเราก็มีปืนเยอะอยู่แล้ว ต่อให้ส่งรุ่นเก่ากว่าไปก็ไม่น่าจะเป็นไร อันนี้โรงพยาบาลสนามเหรอ จำเป็นนะเอามาด้วยสิ ทหารตอนนี้ควรจะมี คนหน่วยส่งกำลังบำรุงมาด้วย โอเค เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย น่าจะสู้ไหวอยู่นะเพราะว่าผมส่งปืนไปตั้ง 2,000 กระบอกตรงนี้จะมีสงครามนะผมว่า อันนี้ก็รอเขาเปิดกันไปก่อนผมไม่เกี่ยวละ ขอพัฒนาตัวเองก่อน อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โฟกัสเอามาได้ขนาดนี้แล้ว ปฏิรูปที่ดินนี้เอาไว้ก่อนเลย คือมันก็ได้แหละ แต่ ก็ตามนั้นอะ อัพอะไรมีให้อัพอีกตั้งเยอะ ประเด็นน่ะ คือทหารผมก็เยอะอยู่นะ เนี่ย ได้อยู่ อุตสาหกรรมสงครามตรงนี้ โอ้ ได้ละ โอเค รถถังกลางหนึ่ง แล้วก็ ยังไม่มีอะไรพอที่จะเอาถัง กลางได้เลย ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน อ้าว พี่ชายน้องชาย ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ไม่เป็นไรยังไงก็ความสัมพันธ์บวกอยู่เนาะ ส่วนรัสเซียนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แถมจับมือกับนอร์เวย์อีกอะเฮ้ย แปลกว่ะ ข้างล่างก็เอาอยู่เนาะ โอ้ดูเหมือนอิตาลีจะชนะเนี่ย ก็ปล่อยเข้าไป แล้วใดๆคือเสียดินแดนให้กับอันนี้ล่ะ สงสัยจะยอมนะ เอารุ่นเก่ากว่าไปก่อน โอเค ประมาณนี้ โอเค ผม เอาไปสงครามกันแน่ตรงนี้ ปล่อยเขาชนะไปก่อนไป เสร็จละ ก็ตรงนี้ โป๊ะ เอาละครับวันนี้ก็ถ้าเวลาสมควรแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็สวัสดีครับ และขอบคุณครับ